ถ้าคุณยังไม่กินสิ่งนี้ การลดน้ำหนักของคุณจะลำบากแน่นอนค่ะ คือถ้าเป้าหมายของคุณคือการลดน้ำหนัก ลดไขมัน กระชับสัดส่วน แล้วก็รักษามวลกล้ามเนื้อเนี่ย การกินสิ่งนี้เป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ สิ่งที่กำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือโปรตีนค่ะ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าทำไมการกินโปรตีนสูงถึงช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ดี แล้วเราก็จะมาบอกกันให้ชัดๆไปเลยค่ะว่าเราควรจะกินโปรตีนเท่าไหร่ ควรจะแบ่งกินกี่มื้อต่อวัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
คือการกินโปรตีนสูงนะครับ มันจะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นมากๆ ด้วย สาม เหตุผลหลักๆ ดังนี้เลยครับ เหตุผลข้อแรกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่อยากลดไขมัน คือโปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารที่ทำให้เราจัดการกับความหิวได้ดีมากๆเลยครับ โดยโปรตีนเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอิ่มและพึงพอใจมากกว่าคาร์โบไฮเดรตและไขมันมากๆครับ ในปริมาณที่เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเสริมโปรตีนให้มากขึ้นในมื้ออาหารต่างๆ จึงทำให้เรากินได้น้อยลงและอิ่มไปได้นานขึ้นด้วยครับ โปรตีนเนี่ยมันจะช่วยเราลดความหิวและจัดการกับความหิวได้ดีขึ้นด้วยหลากหลายกลไกเลยครับ อย่างแรกก็คือโปรตีนเนี่ยจะคุมการหลั่งฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวของเรา ซึ่งก็คือเกรลินนั่นเองครับ อย่างที่สอง โปรตีนจะช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเรา และอย่างที่สาม โปรตีนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารที่ให้พลังงานต่ำ และมีน้ำเป็นส่วนประกอบค่อนข้างเยอะครับ เช่น พวกเนื้อสัตว์ เนื้อปลาครับ มันจึงทำให้เราอิ่มได้นานในปริมาณพลังงานที่น้อยครับ ซึ่งมันก็มีงานวิจัยจำนวนมากเลยนะครับ ที่พิสูจน์ว่าการกินโปรตีนเนี่ยมันทำให้เราอิ่มมากขึ้นครับ อย่างในงานวิจัยนี้นะครับ เขาให้กลุ่มทดลองเนี่ยกินโปรตีนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดที่ได้รับ ซึ่งผลที่ออกมาก็คือ พวกเขาเนี่ยกินแคลอรี่น้อยลง สี่ร้อย แคลอรี่ต่อวันเลยนะครับ เป็นผลให้น้ำหนักตัวลดลงประมาณ สี่จุดเก้า กิโลกรัมเลยครับ และมวลไขมันเนี่ยก็ลดลงมากถึงประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลกรัมเลยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ยังมีงานวิจัยชี้ให้เห็นด้วยนะครับว่านอกจากการกินโปรตีนสูงเนี่ยจะเป็นผลดีอย่างมากกับการลดไขมัน มันยังช่วยให้เราสามารถรักษาน้ำหนักตัวได้ดีกว่าด้วยครับ หลังจากการจบการลดไขมันแล้ว
อย่างในงานวิจัยนี้นะคะ เขาแบ่งกลุ่มทดลองออกเป็น สอง กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกกินโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากพลังงานที่ได้รับทั้งวัน ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งกินโปรตีน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพลังงานที่ได้รับค่ะ ซึ่งเขาพบว่าหลังจากจบการไดเอทแล้วเนี่ย กลุ่มที่กินโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากลุ่มที่กินโปรตีนมากกว่าเนี่ย เขาสามารถรักษาน้ำหนักที่ลดไว้ได้ดีกว่าค่ะ คือกลุ่มที่กินโปรตีนสูงกว่าเนี่ย มีอัตราการกลับมาเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวที่น้อยกว่าอีกกลุ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เป็นผลมาจากการที่อีกกลุ่มนึงเนี่ยกินโปรตีนสูง ทำให้พวกเขาอิ่มมากกว่านั่นเองค่ะเหตุผลที่สองที่มาอธิบายว่าทำไมการกินโปรตีนสูงเนี่ยมันช่วยให้เราสามารถลดความอ้วนได้ง่าย คือการที่โปรตีนเนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม thermogenic ซึ่งก็แปลง่ายๆว่าโปรตีนมันเป็นสารอาหารที่ร่างกายของเราจะต้องใช้พลังงานเยอะเพื่อที่จะเอาพลังงานออกจากมันค่ะ คือในการที่ร่างกายจะสามารถย่อยแล้วก็ดูดซึมโปรตีนได้เนี่ย ร่างกายจะต้องใช้พลังงานเยอะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณที่เรากินเข้าไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเรากินโปรตีนเข้าไป หนึ่งร้อย แคล มันก็จะเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้รับพลังงานแคลอรี่เข้าไปแค่ประมาณ เจ็ดสิบ แคลเท่านั้นค่ะ คือมันก็อาจจะไม่ได้ฟังดูเยอะมากค่ะ แต่ว่าลองนึกดูนะคะว่าถ้าสมมติคนเราเนี่ยบริโภคโปรตีน หกร้อย แคลอรี่ต่อวัน ก็จะเท่ากับว่าแคลอรี่เนี่ยมันจะหายไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แคลต่อวันเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันเนี่ยร่างกายมันจะไม่ได้ใช้พลังงานในการย่อยแล้วก็ดูดซึมเยอะเหมือนตอนที่เรากินโปรตีนนะคะ ก็คือร่างกายเนี่ยมันจะใช้พลังงานแค่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินโปรตีนสูงขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้นทันทีเลยค่ะ ซึ่งสิ่งเนี้ยมันก็จะเอื้อต่อการให้เราอยู่ในภาวะ calorie deficit ค่ะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือการกินโปรตีนสูงขึ้นจะช่วยให้เราผอมง่ายขึ้นค่ะ
และเหตุผลสุดท้ายคือโปรตีนจะช่วยให้เรารักษามวลกล้ามเนื้อได้ครับ การรักษามวลกล้ามเนื้อได้เนี่ย นอกจากจะทำให้เราหุ่นดีมากๆพอลดไขมันเสร็จ มันยังทำให้ระบบเผาผลาญเราดีด้วยครับ คือเวลาที่เรากินแคลอรี่น้อยกว่าที่ร่างกายเราใช้เพื่อที่จะลดไขมันเนี่ย ร่างกายของเราจะป้องกันตัวเองโดยการพยายามกำจัดสิ่งที่ใช้พลังงานเยอะๆออกไปก่อน ซึ่งก็คือกล้ามเนื้อของเรานั่นเองครับ ดังนั้นการกินโปรตีนให้สูงมากพอ ควบคู่กับการเล่นเวทเทรนนิ่งที่ถูกต้อง จะเข้ามาช่วยทำให้เราสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อและระบบเผาผลาญของเราได้ดีขึ้นมากๆครับ ซึ่งมันก็เป็นผลทำให้การลดน้ำหนักเป็นไปได้ง่ายขึ้นด้วยครับ อย่างในงานวิจัยนี้นะครับ เขาเปรียบเทียบผู้ชาย ยี่สิบ คนที่เล่นเวทเทรนนิ่ง เขาแบ่ง ยี่สิบ คนนี้ออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ สิบ คน โดยที่เขาให้ทั้ง สอง กลุ่มเนี่ยอยู่ในภาวะ caloric deficit ที่เท่าๆกันที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานปกติครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเขาให้กินโปรตีนที่ หนึ่ง เท่าของน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาให้กินโปรตีนสูงที่ สองจุดสาม เท่าของน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ แล้วเมื่อเวลาผ่านไป สอง อาทิตย์นะครับ ปรากฏว่ากลุ่มที่กินโปรตีนต่ำกว่าเนี่ยสูญเสีย lean mass มากกว่ากลุ่มที่กินโปรตีนสูงกว่าอย่างมากเลยนะครับ สรุปก็คือการกินโปรตีนสูงเนี่ยจะช่วยให้เรารักษาปริมาณกล้ามเนื้อของเราได้ดีกว่าการกินโปรตีนต่ำแน่นอนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทำควบคู่กับการฝึกเวทเทรนนิ่งที่ถูกต้องและสม่ำเสมอครับ แล้วนี่ก็เป็น สาม เหตุผลหลักๆนะครับว่าทำไมการกินโปรตีนสูงเนี่ยจะช่วยให้เราลดไขมันลดน้ำหนักได้ดีมากกว่าครับ ทีนี้เนี่ยก็มาถึงคำถามที่ว่าเราต้องกินโปรตีนเท่าไหร่และแบ่งมื้อยังไงเพื่อการสร้างกล้ามเนื้อที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือเราควรจะกินโปรตีนให้ได้ หนึ่งจุดหก เท่าต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันนะครับ เช่น ถ้าสมมติเราน้ำหนัก เจ็ดสิบ เนี่ย เราก็ควรจะกินโปรตีนให้ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง กรัมต่อวันครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังควรแบ่งกินเป็น สามถึงห้า มื้อ แทนที่จะกินใน หนึ่ง หรือ สอง มื้อนะครับ ถ้าอยากสร้างกล้ามเนื้อให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ เราก็ต้องไม่ลืมด้วยนะครับ ว่าถ้าเราอยากรักษามวลกล้ามเนื้อให้ได้เนี่ย นอกจากการกินโปรตีนสูงแล้ว เราต้องมีการเล่นเวทเทรนนิ่งที่ถูกต้องควบคู่ด้วยนะครับ
ซึ่งถ้าใครนับโปรตีนไม่เป็นไม่รู้ว่าจะต้องเลือกกินยังไง แต่ว่าอยากได้รับความช่วยเหลือในด้านอาหารการกินเพื่อพัฒนาสุขภาพแล้วก็หุ่นเนี่ย สามารถแอดไลน์พวกเราผ่าน คิว อาร์ Code บนหน้าจอ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใน description มาก็ได้ค่ะ พวกเรารับให้ความช่วยเหลือทางด้านอาหารแล้วก็การออกกำลังกายเลย สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe พวกเราจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ค่ะ